ทุกวินาทีมีค่า เราออกมาลาลาตีสีเทา ชูมือสุดท้ายสุดท้ายทุกคนด้านซ้ายสุดท้ายชูมือ one two ไปไปกันไว้ สักมาเลยเทเมาทุกวินาทีมีค่าเราออกมาลาลาตีสีเทา ไปมาเลยเทเมา ปล่อยไปโดยแบงเทาถ้าคืนนี้มีไม่ว่าก็ให้หากันไปยันเช้า ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ ดูเราจนจบนะครับ ขอบคุณมาก ต่อไปนะฮะ ขอเสียงให้พี่สิงโตด้วยนะครับ เพลงของเขาโอ้โหนี่พวกเราก็รอฟังเลยนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ วาจาคำใดไม่สุภาพกราบขอสมาอภัยนะครับ สิ่งที่เราทำไปอยากให้ทุกคนมีความสุขในตัวตนในสิ่งที่ผมเป็นจริงๆ